บทที่สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวังเมสุตัง เอกังสมยังภควาสังเกสุวิหารติกปิตวัตมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสังทิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกาตตุหิเทวตาเยภูมิเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัศนายะภิกขุสังฆสะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตาเอตทะโหสีอายังโขภควาสังเกสุวิหารติกปิลวัตมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะ สังทิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกาธาตุหิเทวตาเยภูมิเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัศนายะภิกขุสังฆสายันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปัสสังกเมยามะอุปัสสังกเมวะภควโตสันติเกปัญเจกคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปีนามะภรวาปุริโสโสสัมมัญชิตังวาพาหังภาษาเลยปริสาลิตังวาพาหังพระมิเชยะเอวะเมวะ สุทาวาเสสุเทวาสุอัตตาลหิตาภควโตปุระโตปตุละหังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวาเอกมันตังอจังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีมหาสมโยปาวาสมิงเทวกายาสมคตา อาคตัมหะอิมังอธรรมะสมยังตักเอตาเอวะ เอกมันตังอัจจังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีมหาสมโยวะปาวาสมิงเทวกายาสมคตาอาคตัมหะอิมังธรรมธรรมสังยังทักขิตาเยวะอปาราชิตาสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีตาละภิกขโวสมาหะทังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารทีวะเนตานิคะเหวาอินทายานิลักขันติปันทิตาติติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเชวาคีลังเชวาปณิทังอินทมะคีลัง โอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตสุสุนาคาติอัตโขปราเทวตาภควโต สันติเก สันติเกอิมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสารณะ สันติเกอิมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนะเตนะคามิสันติ อปายะหะอปายะภูมิปายะมนุสังเทหะ เทวกายังปริปุเรสันติเต อัตโขภควาภิกขุอามันเตสีเยภูมิเยนะภิกขเวเทวสาสุเทวาเทกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังเทสานายะ ภิกขุสังฆสาเยปิเตภิกขเวอเหสุงกติตามัทธานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตะมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยถาปิไมหังเอตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเว เทวกายานังนามามิเตสิกสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถาสาธุกังกานะสีโลกะ กาโลธาภาสิสามิติเอวังพันเตติเตโหโหเตภิกขุภควโตปัจจัยสูสุงภควาเอตัทโวจะ สีโลกะมานุสกัสสามิยัตถภุมาตถาสิตาเยสิริ สิตาสิริคันธพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสลีนาสุโลมาหะหังสาสัมพิพุโนโอทาตมัสนะ สาพุทาวิปัสสนะมานะมะนาวิลาพินโยปัญจสเตยันวาวเนกปีลวัฏเวตาโตมันจยิสัทธาสวเกสารเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะปะมะกะลุงสุวาพุทธศาสารนังเตสัมปาตุละหูยานังอมานุสานาทัสนัง อเปเกสตะมัทสุงสหสังอัฏฐสันตลิงสัตตังเอเกสหสานังอนะ อมานุสานะมัทสุงอเปเกนันตมัทสุงสิสาสภาปุสาอหุงตามจ่าสัมพังอภิญญายะวาวคิวานาจักขุมาตโตมันจยิสัทธาสวเกสรเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิขีราหิอนุปปุพโสสัตตสหัสสาวายกะอภุมมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกษุนังสมิติงวนังชาชาหาสาเหมะวตายะขานานาตาวนิโยชิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกษุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหสายขานานาตาวนิโยชิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกษุนังสมิติงวนังอิเจเจสุสสหสา ยักขานานาตาวนิโนยิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกษุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายขานานาตาวนิโนทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยสัสสิโนวัฒมานาภิกามุงภิกษุนังสมิติงวนัง ภุมพิโลราชาคหิโกเวปุสสานิเวสนังพินโยนังสตสหสังยักขานังปยิรูปัสสติภุมพิโลราชคหิโกโสปาคาสมิติงวนัง ปุริมัจจะทิสังราชาทัตตะทัตโทปสาสติคันธปานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอิทินามามหาภลายิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยสัสสิโนมุทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังทักขินะจัทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติโคนทันนังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภะโวอิทินามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยสัสสิโนมุทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมัจจทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานาอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภะโวอิทินามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยสัสสิโนมุทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรจัตทิสังราชากุวิรุตปสาสติยคานังอธิปติมหารายายสัสสิโตปุตตปิตัสสะภะโวอิทินามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยสัสสิโนมุทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังรัต รัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโกอุวิโลอุตรังทิสัง จัจจาโรเตมหาราชาสมันตะจตุโรทิสาทัทัสมานาอาจังสุวเนกปิวัฏเวกเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวกะ นิกาสถามายากูเวนทุวิเวเกนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสนโทจะกินุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปามัตโตจะเทวสุโตจะมัตตลิจิตตาเสโนจะคันทโปนโรราชาชโนสโก อาคูปัญจสิโกเจวติมพะโลสุริยวัชสาเอเตจเลจะราชาโนคันธภาสหราชุภิ โมทนาภิกามุภิจุนังสมิติงวนังอัตคูนภาสานาคาเวสาลาสหตชกากัมภาสัจตะลาอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนารัตตะรัฏฐาจะอาคูนาคายาสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภาคาสมิติงวนังเยนาคาราเช เยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปเควิสุทธจักโคเวหายสาเตวนะมัทธปัตตาจิราสุปนาอิติเตสะนามังพระ อภยันตทานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธ สันหาหิวจาหิปยาหายันตานาคาสุปนาสระมะนะมะสารณมะกังสุพุทธังชิตาวชิรหะเทนะสมุทังอสุราสิตาภะ ภาตโล วาส ภาภาตโลวาสวัสเสติ อิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพินมาอสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจิสหสัตตจะปริปุนตานังสัมเพเวโรจะนามกาสันนังหิวาพลิงเสนังราหุพัทธมุปาขมุงสัมมาโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยัสสสาสหเมตตากรุณาทายิกาอาหูเทวายสัสสิโนเสเตทัสสะทากายาสเพนานาตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยสัสสิโนวัฒมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวทูจะเทวาชหรีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุรักชิตาสุริยสุปานิสาเทวา สุริยมาคูปุรชิตานักขันตานะเปรุชิยาอาคูมันทวะลาหกาสุวสุนังวะสะโวเทโทสังโกปาคะปุรินทโททัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยัสสะทิโนมัทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัตโคจาภูเทวาชะละมัคขิขาริวะอริทกาจาโรชาจาอุมาบุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอาจุตาจะอนิชกาสุเรยะรุจิลาอาคูอาโควะ อาโควาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาเสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยัสสะสิโนมัทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สมาหสมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาคีทาปทุสิขาอาคูอาคูมัทุปสิขาอาตโกหารยุเทวะเยโลหิตวาสิโนอปาลาคมหาปาลาคาอาคูเทวายาสัสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสเพนานาตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยาสัสสิโนมัทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหอุทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสทามันตาหาราคาเชชามิสกาจายสัสสิโนทะนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสสติทัสสิเตทัสสะทากายาสเพนานาตวันนิโนยิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโนยสัสสิโนมัทมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาดุสิตายามาทัตถกาจายสัสสิโนสัพพิตการามเสถาโชตินามาอาจาอาสาวานิมมานะละติโนอาคูอัตคูปะละนิมิตาทัสสิเตทัสสะทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายอาสเพนานาตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันจุงเยจเลถะทิสาสหะปวุฒชาติมะคีลังโอคะตินะมะนาสวังทักเคโมคะตรังนะขังจันทวะอสิตาติตังสุรันมาปะละมะโตจะปุตตะอิธรรมวุโตสหสนังกุมาโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนังสหละสะ โมลากานังมหาลัมมาพิติถติอุปปันโนชุติมันโตปันทิพันพิพิมากายโยยสัสสิโสทัสเสถะอศิลาอาโคปัญเจกวะสะวัติโนเตสัจจะมัทะโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัมเพอภิกันเตสินเทเทเวจรัมมะเกมะละเสนาภิกาอภิกามิปัสสะหัตถกามันทิยังเอถะคันเหถะพันธวะลาเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาริเทถะมาโวมุจิถะโกจินังอิติตาสามหาเสโน กหาเสนังอเปสยิปานินาตละมาหัจจะสลังกันวานะภัยระวังยะถาปวุสโกเมโคธานายันโตปะสะสวิชุโกตถาโสกันปัญจุทาวันติสังกุโทอาสยังวะสีตังจะสัมพังอภิญญายะวะวะวานาจักขุมาตโตมันจยิสัทธาสวเกสารเนระเตมรเสนาภิกันตาเตวิจานาถภิกขโว เตจะปะมะกะลุงสุวาพุทธสสารนังวิตาลาเกหิปะกามุงเนสังมุกัมปีชยุงสัมเพวิชิตาสังขามาพยาติจายสัสสิโนทโมทันติสหภูเตเนสวกาติชเนสุตาติ บทที่สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่สิริทิติมติเตโชชลาสิทธิมหิติ มหาคุณาปริมิตะปุญญาธิการตะสัมพันตรายาวะ นิวารณมัทธมัทธ สมัทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วักกิ่งสัมมหาปุริสลักขณา นุภาเวนะอาสิยานุพยัญชนะนุภาเวนะอจุตระสตะมังคลานุภาเวนะสัมพันลนาสังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปรมิตานุภาเวนะ ทัสสะอุปรามิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะสีสะ ศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะสรานุภาเวนะเชยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะนวโลกุตตะ ละธัมมานุภาเวนะอัจจังขิกะมัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาธิสมาปันธิยานุภาเวนะ ชาชาพิญญานุภาเวนะ จตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะภรญาณานุภาเวนะสัมพันยุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัมภปริตตานุภาเวนะรัตนตยสระนานุภาเวนะตุหังสัมภโลคะโสกุปัฏฐวะทุกขโทมะนัสสุปายาสาวินาสันตุสัมภะอันตรายาปิวินาสันตุสัมภะสังกัมปาตุหัง ส สมิชันตุทีคายุตาตุหังโหตุสตะวัสสะชีเวนะสมังคิโกโหตุสัมปทาอากา สะปัตตะวะนะภูคังคา มหาสมุนทาอารักขกาเทวตาสัทธาตุมเหอนุรักขันตุภวันตุสัมภามังคลังรักขันตุสัมภเทวตา สัมภสัมภา สัมภพุทธานุภาเวนะสัทธาสนทีภวันตุเตภวันตุสัมภมังคลัง รักขันตุสัมภเทวตาสัมภาสัมภานุภาเวนะสัทธาสนทีภวันตุเตภวันตุสัมภมังคลัง รักขันตุสัมภเทวดาสัมภสัมภานุภาเวนะสัทธาสนทีภวันตุเตนักขจะนักขตายะขภูตานังปะปะขะนิวารณาปริตตัสสานุภาเวนะหันวาเตสังปทเวนักขตายะขภูตานังปะปะขะนิวารณาปริตตัสสานุภาเวนะหันวาเตสังปทเวนักขตายะขภูตานังปะปะขะนิวารณาปริตตัสสานุภาเวนะหันวาเตสังปทเว บทที่สิบหก ภันเทตะ ภันเทกรัตตคาถาทิอติตังนาควา เมยะนปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาทีธรรมปหินันตังอัตต ตัจจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุนัจจโยธัมมังตถาตสาวิปัสสติอสังหิรันอสังกุมปังตังวิธามะนุลูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลงในธรรมธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอเชวกิจ กิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเจ้าเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังฆาลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชที่มีเสนาใหญ่นั้นย่อมมีมีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตะมะตันทิตังเตตังเวภัทเทกะรัตโตติสันโตอจิคเตมุนีติ พระมุนีย่อมสงบ ผู้สงบย่อมไม่ย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ดอภินปัญจเวคขณปาฐาชราธัมโมหิชรังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธัมโมหิพยาธิงอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัมเพหิเมปิเยหิมนาเปหิอานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสโกหิกัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมสัพปติ ปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกะไรนางวาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสามิเราจะทำการอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมสืบไปเอวังอภิหิอภิหังปัญจเวคิตปังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ